เพื่อวันที่เราจะคว้าแชมป์อีกครั้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีหน้าเพจครูนกนะคะ สวัสดีช่อง YouTube สวัสดีทุกคนทั่วโลกค่ะ ให้มันสปือสปาร์กันหน่อย มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าดสุดชีวิตเอาให้มันสนุก สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้อย่าหวั่น ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา สวัสดีค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีทักทายกับครูนกได้นะคะ ตืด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 สปือสปาที่จอดกันในเร็ว ได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาที่จอดกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สบายสบาย เย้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  สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะคุณนกมาสั้นนะคะมาสั้นอยากจะมาแบ่งปันมากนะคะกับหัวข้อการตั้งเป้าหมายนะคะ ตั้งเป้าหมายอย่างไร ให้ประสบความสำเร็จ สวัสดีอเมริกาสวัสดีแคนาดาสวัสดีมาเลเซียสวัสดีสิงคโปร์ค่ะ ตืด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  ตืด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  สปือสปาจิจาดกันเถอะแล้ว ได้เวลาเฮลกันแล้วเสียเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขาปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจาดกันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาเร็วพลัน มัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปือสปาด โอ้มันเนาะ จบเพลงนี้เริ่มเลย จบเพลงนี้เริ่มเลยจ้าสปือสปาจิจ้ากันหน่อยเร็วได้เวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขา ปรับเปลี่ยนชีวิตพิชิตความฝันสปือสปาจิจ้ากันสิจ้า มาสิจ้าลุกขึ้นมาเร็วพลัน
ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน
สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สเปอร์สปาร์ต <laughs> เย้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  อ่ะโอเคมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะ เรามาเจอกันดึกนิดนึงนะคะประมาณสามทุ่มเนาะ <laughs> ไม่ว่าเวลาจะเท่าไหร่มันก็ดีมากๆเสมอนะคะเพิ่งไลฟ์มาจาก TikTok เสร็จก็มาต่อที่เพจเลยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดี ทุกคนทั่วทุกมุมโลกนะคะอุ้ยนะครูนกต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อครูนกนะคะ อดีตครูนกทำงานพยาบาลนะอดีตเคยทำงานเป็นพยาบาลดิฉันเคยมีอดีต <laughs> เป็นพยาบาล นะคะเคยทำงานพยาบาลมาสิบปีค่ะ สิบปีแล้วก็ตอนนี้ก็ลาออกแล้วเกษียณตัวเองแล้วนะคะเกษียณอายุราชการเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้ทำงานประจำแล้วตอนนี้มาเป็นนายตัวเองนะคะทำธุรกิจออนไลน์เต็มตัวเรียบร้อยแล้วนะคะนะคะคุณนกเองคนเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คำว่าเปลี่ยนแปลงของคุณนกคือไม่ทำแบบเดิมและลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะคะคุณนกจึงได้ผลลัพธ์ใหม่ชีวิตก็ได้เปลี่ยนพอคุณนกลุกขึ้นมาเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกค่ะเปลี่ยนอารมณ์แล้วก็เปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนชีวิตจากการดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครูสิตาค่ะนกเปลี่ยนชีวิตจากการดูคลิปของครูสิตานะคะคือตอนนั้นนะคะ เราก็ยังทำงานประจำอยู่คุณนกไปเจอคลิปคลิปหนึ่งของครูสิตาซึ่งกำลังแบบกำลังถือเงินอยู่นะคะเป็นคลิปนี้ อ่ะขออนุญาตปิดเพลง คือเป็นคลิปหนึ่งที่คุณนกไปเห็นคลิปแม่ครูสิตากำลังถือเงินแล้วก็เต้นเต้นเต้นนกก็เลยเข้าไปดูคลิปนั้นแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยชอบถูกจริตกับผู้หญิงคนนี้เออเราว่าทำไมทำไมเขารวยทำไมเขาแบบ มีความสุขจังเลยนกก็เลยเข้าไปดูคลิปนั้นนะคะและ เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วท้ายคลิปค่ะครูสิตาบอกว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะนกก็เออตามหาคลิปนี้เลยนะคะตามหาคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทันทีนะคะคุณนกก็ถามถามรุ่นพี่ถามคนที่อยู่ใกล้ตัวว่ารู้จักคลิปนี้ไหมเห็นครูสิตาพูดบ่อยมากเลยว่าอยากเปลี่ยนชีวิตเออนกก็ตามก็ตามหาคลิปนี้แล้วหลังจากนั้นนกก็เจอค่ะครูแหม่มเป็นคนส่งให้นะคะและนกก็ตื่นรู้เลยจากการดูคลิปครูสิตาแค่คลิปเดียวนกก็เปลี่ยนชีวิตเลยนะคะ คือต้องขอบคุณตัวครูนกเองที่วันนั้นอนุญาตตัวเองดูและอนุญาตตัวเองทำตามที่ครูสิตาสอนนกขอโทษตัวเองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าโอ้โหในอดีตเราไม่เคยเป็นแบบนี้ไงในอดีตเราทำงานด้วยความจริงจังซีเรียสทำงานด้วยความเครียดทำงานทุกวันทำงานหนักมากนะคะแล้วเราก็โมโหหงุดหงิดบ่อยอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยจะมีความสุขจริงๆเลยนะคะนกก็ตามหาความสุขตามหา passive income เพราะตอนนั้นเราก็เริ่มมีปัญหาทางการเงินมีปัญหาทางครอบครัวแล้วก็อยากจะช่วยเหลือครอบครัวอยากจะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วก็เวลาแล้วหลังจากนั้นนกก็ตัดสินใจลงเรียน คือเรียนจริงๆอ่ะเข้าใจไหมคือเอาจริงกับการเรียนคลิปกับครูสิตา นกเรียนคลิปฟรีนกเสกกำไรได้เลยนะคะดึงดูดเงินได้ดึงดูดความสุขได้ดึงดูดความรักดีๆได้คุณนกสามารถรักตัวเอง ความรักสิ่งแรกที่นกได้คือนกรักตัวเองก่อนนะคะพอเรารักตัวเองเราก็จะรักคนอื่นเป็นเรารักตัวเองเราดูแลตัวเองเห็นไหมเราเริ่มมีความคิดที่ดีกับตัวเองเรามีทัศนคติที่ดีกับตัวเองและเราก็มองตัวเองด้านดีแง่ดีและหลังจากนั้นนกก็มองคนอื่นในแง่ดีเช่นเดียวกัน เริ่มมองบวกค่ะคุณขาดิฉันเริ่มเปลี่ยนทัศนคติตัวเองเป็นด้านบวกหมดเลยเชื่อไหมนกมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบวกตีบวกเก่งมากขอโทษตัวเองที่เคยคิดลบขอโทษตัวเองที่เคยทำร้ายตัวเองนอนดึกนะคะไม่กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอโทษตัวเองที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองดีเท่าไหร่นะคะเราขอโทษตัวเองที่รับเรื่องราวลบๆเข้ามาขอโทษที่เราเป็นคนขี้หงุดหงิดด่าตัวเองหรือว่าโทษตัวเองอะไรเงี้ยนกก็ขอโทษตัวเองนะ แล้วหลังจากนั้นก็ขอบคุณตัวเองค่ะขอบคุณตัวเองด้วยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าขอบคุณ ที่ฉันยังไม่ตายขอบคุณที่ยังมีชีวิตอยู่เพราะเราทำงานพยาบาลเราเห็นความตายทุกเป็นทุกวันน่ะเราเห็นความเป็นความตายทุกวันเราก็เลยซาบซึ้งใจว่าเฮ้ยฉันโชคดีจังเลยที่ฉันยังไม่ตายเข้าใจไหมคะเราโชคดีจังเลยที่เรายังมีชีวิตอยู่ แล้วคุณนกก็มองเห็นคุณค่าของตัวเอง คุณค่าของการมีชีวิตอยู่นกก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเลยสร้างชีวิตตัวเองค่ะแต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้เลยนะคะก็เหมือนเหมือนเหมือนกับเราเหมือนกับได้เกิดใหม่ในร่างเดิม เหมือนกับว่าเราเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมนกก็ พัฒนาตัวเองขึ้นดูคลิปนะคะแล้วก็ทำทันทีนกก็พัฒนาตัวเองขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นทำในสิ่งที่ไม่เคยทำนกก็เลยได้มีได้ผลลัพธ์ใหม่ๆกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเชื่อไหมนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอคุณนกได้ ได้เหมือนแบบเราได้ความสุขอะประตูแห่งความสุขนกเปิดนกก็มองคนอื่นนะคะด้านดี ความสุขเปิดนกก็เสกเงินสามารถสร้างรายได้ได้นะคะแล้วก็ มีความสุขกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวเห็นไหมมีสุขภาพที่ดี มีการแบ่งปันคืนสู่สังคมนกก็ได้ทั้งหกทั้งหกด้านของชีวิตเออและจากนั้นนกคุณนกได้อะไรรู้ไหมการตั้งเป้าหมายในชีวิตค่ะซึ่งแต่ก่อนเราไม่รู้ว่าเราจะ เราไม่รู้จุดหมายปลายทางเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเริ่มต้นอย่างไรเพราะเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตนกใช้ชีวิตมาเกือบสามสิบปีเนี่ยไม่มีเป้าหมายเลยนะนกแค่คิดว่าโอ้ก็ทำงานทำงานแล้วก็ไปนอนนอนแล้วก็ทำงานทำงานจนถึงอายุราชการเกษียณแล้วก็คิดแค่นั้นเงินแล้วก็ทำงานแค่นั้นเราไม่ได้มีเป้าหมายจริงๆกับตัวเองเราไม่รู้ว่าเราจะปักเป้ายังไงจนนกไม่ได้มาเจอคลิปครูสิตานะคะคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนกจึงเข้าใจการตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่าอ๋อ มันต้องเริ่มต้นการตั้งเป้าหมายในชีวิต นกตั้งเป้าหมายใหญ่เลยค่ะไม่ว่าจะเป้าหมายเล็กหรือเป้าหมายใหญ่เราก็ลงมือทำเท่ากันนี่คือความลับของกฎแรงดึงดูดหลังจากนั้นนกก็ตั้งเป้าหมายใหญ่เลยค่ะและ เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เห็นไหมตั้งเป้าหมายใหญ่และมีความเชื่อว่ามันเป็นไปได้เพราะมนุษย์จะทำตามกลไกความเชื่อของตัวเองอย่างแล้วนกก็แค่พูดสิ่งนั้นบ่อยๆซ้ำๆจนเรารู้สึกว่ามันเป็นเป็นไปได้ และที่สำคัญ เราต้องไปดูคนที่เขาประสบความสำเร็จคุณปรารถนาที่จะสำเร็จในออนไลน์คุณก็ต้องไปดูคนที่เขาไลฟ์เก่งๆคนที่เขามีชีวิตที่ดีไปดูคนที่เขามีร้อยล้านจริงๆจากการทำออนไลน์อืมนกก็ก๊อปปี้ครูสิตาค่ะก๊อปปี้ดูครูสิตาครูสิตาทำอะไรนกก๊อปปี้ทำหมดเลยค่ะทำตามคนสำเร็จ ตั้งเป้าหมายใหญ่ร้อยล้านค่ะ แต่เราไม่ได้กดดันนะแต่เราลงมือทำด้วยความสุขเราเชื่อว่าจักรวาลเหลือเฟือเพราะว่า จักรวาลไม่เข้าใจจำนวนนะคะจักรวาลเข้าใจความรู้สึกแล้วก็อารมณ์เราแค่ตั้งเป้าหมายใหญ่อันนี้คือข้อหนึ่งตั้งเป้าหมายใหญ่และท้าทายเป้าหมายนั้นดูแบบใหญ่ๆดู over acting ไปเลยเพราะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันท้าทายในเป้าหมายแต่ถ้าเป้าหมายมันเล็กเราจะรู้สึกว่าเราทำได้ มันจะไม่อยากทำนะคะพอเราตั้งเป้าหมายใหญ่เราจะรู้สึกท้าทายในตัวเองนกก็เลยตั้งเป้าหมายใหญ่เลย นะคะตั้งเป้าหมายใหญ่เลยร้อยล้านฉันคืออายุน้อยร้อยล้านฉันคืออายุน้อยร้อยล้านตั้งเป้าไปเลยนะคะไม่ผิดนะคะ การมีเป้าหมายหรือว่าความฝันไม่ผิดไม่ผิดคนที่ไม่มีความฝันคือคนที่ตายไปแล้วเราสามารถฝันได้ความฝันไม่ได้ฆ่าใครฝันใหญ่ แล้วหลังจากนั้นคุณนกก็หาเหตุผลนะคะอันนี้ข้อสองข้อสองนะหาเหตุผลมาสนับสนุนเป้าหมายของตัวเองค่ะ ว่าที่เธอตั้งเป้าร้อยล้านเนี่ย อืมเธอคู่ควรอย่างไรนะคะนกก็หาเหตุผลมาสนับสนุนเอ้ยมันเป็นไปได้ เออสร้างความเป็นไปได้ในเป้าหมายของเราโดยการไปดูคนที่เขาอายุน้อยร้อยล้านไปดูคนที่เขาทำออนไลน์เก่งๆ มันทำให้นกเชื่อมั่นมากขึ้นว่าอ๋อร้อยล้านมันเป็นไปได้นี่ อืมฉันเรียนรู้กฎจักรวาลฉันเรียนรู้กับครูสิตาฉันนั่งสมาธิสวดมนต์ฉันเป็นคนดีคิดดีคิดบวกฉันเป็นคน เอ่อกตัญญูฉันเปิดรับทางไหลของเงินฉันมีความสุขฉันรักตัวเองฉันไม่อิจฉาใครฉันไม่ฉันไม่เคยคิดคดโกงใครฉันมีความซื่อสัตย์เห็นไหมเราหาเหตุผลด้านดีมา support ในเป้าหมายของเราและมันจะทำให้เรามั่นใจในความเป็นไปได้เขาเรียกว่าการปักเป้า ปักเป้าเชื่อไปเลยว่ามันเป็นไปได้หาเหตุผลมาสนับสนุนแค่นั้น เก็ตไหมส่วนอันที่สามนะคะอันที่สาม อันที่สามคุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำอย่างไรฉันถึงจะไปร้อยล้านทำอย่างไรฉันถึงจะไปสู่เป้าหมายฉัน ต้องต้องทำอย่างไรถึงจะมีร้อยล้าน พอเราตั้งคำถามปุ๊บมันเป็นมันเป็นคำถามเชิงปลายเปิดคำถามปลายเปิดมันจะหาเหตุคือเมื่อไหร่ที่เราตั้งคำถามปลายเปิดเราจะมีคำตอบอ๋อก็เปิดรับทางไหลของเงินอ๋อก็ทำออนไลน์ไง เก็ตไหมอ๋อก็ช่วยคนไงเห็นไหมคุณนกก็ได้คำตอบจากการที่ตั้งคำถามปลายเปิดว่าฉันต้องทำอย่างไรฉันถึงจะมีร้อยล้านคุณนกก็ทำออนไลน์จากนั้นคุณนกก็ฝันใหญ่ ขึ้นมาเป็นผู้นำติดบริษัทอะ เห็นไหมเราไม่ได้คาดหวังว่าเป้าหมายมันมันต้องได้มันต้องได้แต่เราเชื่อว่าเราได้แล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นปล่อยวาง มันต้องปล่อยวางค่ะ คุณนกใช้เทคนิคง่ายๆแค่นี้แหละ มันจึงทำให้เราทำโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่เส้นชัยโดยที่เราไม่รู้ตัว นะคะได้คือเราตั้งเป้าร้อยล้านก็จริงแต่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องได้ ทีนี้การตั้งเป้าน่ะใส่ระยะเวลาให้กับตัวเองด้วยว่าเท่าไหร่ ภายในปีนี้หรอร้อยล้านภายในปีนี้หรอเป้าหมายหกเดือนรายหกเดือนเป้าหมายรายวันเป้าหมายรายเดือนเราต้องซอยย่อยเป้าหมายของเราออกมาแบบนี้เก็ตไหมคะห้ามกดดันนะห้ามซีเรียสนะยิ่งคุณกดดันซีเรียสสงสัยรอคอยเท่ากับว่ายกเลิกไม่เชื่อใจในจักรวาลฉะนั้นเราต้องสบายๆเชื่อไปเลยว่าได้ได้รับเรียบร้อยแล้วความเชื่อหรือว่าความคิดในหัวมันจะมาก่อนแล้วความจริงค่ะมันจะตามมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเนาะสบายๆแต่เราทำด้วยความสุขลงมือทำแบบสอดคล้องกับเป้าหมาย จริงไหมคะเท่านี้เราตั้งเป้าร้อยล้านแต่เรายังนั่งทำงานประจำรับเงินเดือน สองหมื่น ทุกเดือนมันเป็นไปไม่ได้นะคะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันสอดคล้องด้วย คุณตั้งเป้าร้อยล้านคุณต้องรู้ว่าธุรกิจของคุณมันเป็นไปได้ที่จะมีร้อยล้าน เพราะสิ่งที่คุณทำมันสามารถเป็นไปได้สิ่งสิ่งที่คุณทำมันสามารถนำพาคุณไปสู่ร้อยล้านได้คุณจะรู้ เอออย่างที่คุณนกรู้อะค่ะว่าออนไลน์ยังไงฉันก็รวยออนไลน์ยังไงฉันก็มีร้อยล้านตั้งเป้าภายในปีนี้มันเป็นไปได้ และโคตรง่ายเสมอ ระหว่างทางเราต้องคิดดีคิดบวกหาเหตุผลด้านดีแล้วก็ดูแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จดูแต่คนคิดบวกดูแต่คนที่พลังงานสูงสูงพลังงานบวกบวกเราจะไม่คบคนคิดลบเราจะบล็อกแบนเบิร์นคนที่ขี้อิจฉาขี้นินทาที่คิดลบต่างๆหรือนักดับฝันเราจะบล็อกไว้ก่อนโอเคไหมอืมคุณต้องไม่เสพข่าวลบๆไม่ดูละครน้ำเน่าไม่ไม่ทำไม่ทำในสิ่งที่มัน ไม่เป็นไปตามเป้าหมายเช่นดูซีรีส์เกาหลีเออไปนินทาไปเมาท์มอยไปนั่ง ทำที่มันไม่เป็นประโยชน์หรือว่านั่งไปทำสิ่งที่มันไร้สาระเออนะคะเราต้องทำให้มันสอดคล้อง ทำให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับเป้าหมายของเราตัดทิ้งตัดทิ้ง นะคะเช่นข่าวลบๆอะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเสพเนาะมันจะทำให้เราเครียดนะคะฉะนั้นไปต่อไม่ว่าเจอปัญหาและอุปสรรคระหว่างทางแล้วก็แค่ก้าวข้ามผ่านมันให้ได้เมื่อไหร่ที่คุณก้าวข้ามผ่านมันได้คุณจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ นะคะเรามีหน้าที่แก้ปัญหาแล้วก็ไปต่อ อะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเจอมันคือสิ่งที่ดีที่สุดมันแค่บททดสอบ ถ้าเราผ่านมันได้เราจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่เราต้องทำในสิ่งที่เรารักนะคะทำเนื้องานที่มันรวยได้ทำด้วยความสุขสนุกสนานและเบิกบาน ตั้งเป้าเช่นคุณตั้งเป้าอ่ะวันละ สองหมื่น นะคะวันละ สองหมื่น คุณต้องรู้ว่าอะไร คุณต้องทำอย่างไรอ่ะคุณถึงจะมี รายได้เข้ามาวันละ สองหมื่น คุณต้องขายอะไรเก็ตไหมเราต้องรู้ว่างานที่คุณทำมันนำพาให้คุณไปสู่เป้าหมายของคุณอืมนะคะแล้วคุณก็ทำมันด้วยความสุข เก็ตไหมไม่ต้องไปคาดหวังเมื่อไหร่เมื่อนั้นค่ะมันจะถึงเส้นชัยโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะอย่าลืมสายพูดสายภาพสาย action คุณต้องทำสายพูดสายภาพสาย action มันคือทางลัดมันคือวิธีการดึงดูดที่รวดเร็วมากๆคุณต้องพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆแล้วก็เห็นภาพมันล่วงหน้าแล้วก็ลงมือทำสวมการเป็นว่าเราคืออายุน้อยร้อยล้านแล้วสวมการเป็นนะคะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อเราคู่ควรเก็ตไหมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเมื่อเราคู่ควร ระหว่างที่เราลงมือทำเนี่ยเราใช้กฎแรงดึงดูดไปเลยนะคะสายพูดสายภาพสาย action และปล่อยวางนะคะอืมนะเอาไปทำค่ะเทคนิคง่ายๆแค่นี้คุณนกมาให้ฟรีนะคะเออนะคะมาแบ่งปันฟรีมาทำคลิปสั้นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออนะคะโอ้โหนะใครที่ฟังคลิปนี้ก็โคตรโชคดีขอบคุณ YouTube ด้วยนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณนกไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะโอ้นะขอบคุณมากเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ามาทีหลังก็ไปย้อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์อย่าลืมนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนด้วยนะคะ